สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ารับราชการเนี่ยรายได้เป็นยังไงเนาะวันนี้ผมเองโค้ชไม้เนาะก็ได้มาทำธุรกิจอินดีมนะครับวันนี้ครูจาก็ได้ตัดสินใจมาร่วมเป็นครอบครัวอินดีมกับเรานะครับก็อยากจะถามครูจาหน่อยครับว่าครูจาเป็นใครทำอะไรมาก่อนครับแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจารุณีดงภักดีนะคะ อาชีพก็คือเป็นครูค่ะ
เป็นครู
ค่ะ เป็นครู
มากี่ปีแล้วครับ
เป็นครูมาหลายปีละ
เป็นครูมาหลายปีแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่แสดงว่าไม่อยากบอกอายุใช่ไหม <laughs> อ่าเป็นไงบ้างอ่ารายได้มั่นคงไหมฮะรายได้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่อยากบอกอายุเลย รายได้ ถ้าบอกว่ารายได้สถานการณ์ตอนนี้นะ
อืม
ก็บอกตรงๆว่ารายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เพราะว่ายิ่งสถานการณ์โควิดเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม อ่ะมันมีผลกระทบต่อเงินเดือนเหรอครับ
มี
จริงเหรอ
ค่ะ
อ่ะมันไม่แบบได้ตลอดเหรอหรือยังไง
มันถ้าโรงเรียนหยุดอ่ะ บางทีเราโดนลดเงินเดือน
อ๋อโรงเรียนหยุดคือเขาไม่ได้จ่ายเราด้วย
ใช่ บางทีเขาลดลงเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนเอกชนด้วย
อ๋อ อืมอ๋อ
แล้ว พอสถานการณ์โควิดมาโรงเรียนหยุด
อืม อืม
เขาสั่งหยุด
อ่า
โรงเรียนไม่ได้เปิด
อืม
เก็บเงินค่าเทอมไม่ได้
อืม
เงินเดือนเราก็โดนลด
เหรออ๋อ
อย่าคิดว่าครูไม่โดนผลกระทบนะคะโดนค่ะ
ก็ ก็ก็ในเรื่องของรายได้ก็ถือว่าผลกระทบสูงพอสมควร
<laughs> สูงพอสมควรค่ะ
แล้วถามนิดนึงมาเจออินดีมได้ยังไงครับ
ก็จาก Facebook เลย เพราะว่าใช่
Facebook วันนั้นทำอะไรอยู่ครับมาถึงเจอครับ
เล่น เล่นโทรศัพท์
เอาเล่น เล่นโทรศัพท์อยู่
ใช่เล่นโทรศัพท์เราก็แบบว่าสถานการณ์โควิดเนาะ
<laughs> เล่นโทร แล้ว
เราก็มองหารายได้เสริมเพื่อที่จะแบบเป็นกระเป๋าที่สอง
อืม
เพราะว่าเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
อ๋อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เราต้องเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องหารายได้เพิ่ม
อืม ลูกโตยังครับตอนนี้ลูก
โตแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าปวช
อืมเข้าปวชก็ถือว่าเป็นช่วงค่าใช้จ่ายเลยเนาะ <laughs> แล้วตอนนั้นเห็นอินดีมแล้วคิดยังไงตอนนั้น
ค่ะ มาก <laughs> ค่าใช้จ่ายเยอะเลยค่ะ คิดยังไงคิด ตอนแรกคิดว่า โอ๊ย มันคงเหมือนกันแหละ แล้วทีนี้
มันเหมือนกันหมายความว่า
มันเป็นธุรกิจเครือข่ายใช่เหมือนธุรกิจทั่วไปขายของแน่เลย
เหมือนธุรกิจทั่วไป <laughs> อ่า อืม
แต่พอได้ไปฟังคลิปในตำนานของพี่ยศ
อืม
ฟังแล้ว อ้าว เฮ้ย
ทำไมเป็นไง
ตกใจเลย เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องขายสินค้า
อืม
มีด้วยเหรอ
อืม
สนใจละ เพราะไม่ชอบขาย
อ่า อ๋อ
ฟังจนจบเลยวันนั้น
อืม
ตกใจแผนรายได้
โอ้แผนรายได้ชอบเลย
ชอบเลย ไม่มีที่ไหนให้นะ
แล้ว
สี่ร้อยถึงสี่หมื่นบาท
พอพอพอเห็นแผนรายได้ปุ๊บเนี่ยตอนนั้นตัดสินใจเลยไหมหรือต้องรออะไรอีก
<laughs> ไม่รอค่ะ ตัดสินใจเลย
ตัดสินใจเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับข้อมูลตอนแรกตอนแรกอาจจะคิดไปก่อนว่าเอ้ยมันคงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าพอพอ
พอเราไปศึกษาในในคลิป
อืม
เราได้ฟัง ฟังจนจบ
อืม อืม
แล้วตัดสินใจเลย เนี่ยแหละเป็นธุรกิจที่เรามองหา
อืม อืมเป็นโอกาสที่เราตามหามานานแล้ว <laughs> อ้าว
ถูกค่ะ ใช่ใช่
พอเราเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ผลลัพธ์เป็นยังไงก็คือ บอกเลยว่า มันดีมากๆแล้วก็ยิ่งไม่ว่าจะเป็นระบบบริษัทหรือระบบทีม
อืม อืม อืม
บอกเลยว่าจะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ เพราะถามว่าเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายไหมเคย
อืม อืม
เคยจนประเภทว่าไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
พอกันที
พอกันที <laughs> ใช่ พอเรามาเจอในธุรกิจอินดีมเนี่ยเราบอกเลยว่ามันแตกต่างแม้กระทั่งเรื่องแผนรายได้
<laughs> อืม
เรื่องบริษัท ผู้บริหาร แล้วก็ทีม
อืม
ซึ่ง จะบอกเลยว่าทีมช่วยจาเป็นอย่างมากก็คือ train งานให้จาจากที่จาไม่เป็นอะไรเลย
อืม
ตอนนี้คือ
คือเราไม่ได้แบบเอ้ยทำคนเดียว
ไม่ไม่ได้ทำคนเดียวเลยไม่ได้ลุยคนเดียวเลยใช่
ลุยคนเดียว มีทีมมีคนสำเร็จพาเราทำแล้วก็ระบบดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ระบบดีมากๆเลย
อืมนะคะหลังจากที่แบบว่าตัดสินใจเรียบร้อยครูจาครับมีหลายๆคนเนี่ยอ่าอาจจะเห็นคลิปนี้เนาะแล้วก็แบบอยากจะหารายได้บางคนแบบเจอวิกฤตโควิดคล้ายๆกันเนี่ยครูจาอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับที่ดูคลิปนี้ฮะ
ค่ะ ใจอยากจะฝากบอกอย่างนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบมองหาโอกาส มองหาช่องทางในการหาอาชีพเสริมหรือว่ากระเป๋าที่สอง จะบอกเลยว่าอินดีมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางรอดให้กับเราได้ ตัวใจเองได้เข้ามาอยู่ในตรงเนี้ย ได้เข้ามาทำอินดีมเนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีของจามากๆเลยที่ได้เจอธุรกิจอินดีม ซึ่งจะบอกเลยว่า ตอบโจทย์ตัวใจเองนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องแผนรายได้ ถึงตอนนี้รายได้จะอาจจะยังไม่เยอะ แต่ในอนาคตนะคะ บอกเลยว่าเป็นรายได้แบบทวีคูณแน่นอนนะคะ จะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้บริหารหรือว่าผู้นำในในทีมของเราครอบครัวดีมของเรา นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะมั่นใจมากๆเลย
เอาละใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม มองหารายได้เพิ่มอีกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่สองที่สามนะถือว่าอินดีมเป็นโอกาสเลยเนาะครูจา
ใช่ค่ะ อินดีมเป็นโอกาสเลยค่ะ
นะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ผมนะฮะโค้ชไม้กับครูจาก็
ค่ะ
ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ